พระคาถาบารมี 30 ทัศ พระคาถานี้เป็นพระคาถาอธิษฐานบารมีของพระพุทธเจ้า เมื่อเข้าผจญด้วยพญามาราธิราช ขณะที่ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้ พระอนุตตรสัมโพธิญาณ ถ้าจะเข้าประจันด้วยศัตรู หมู่ภูตผีปีศาจ ให้บริกรรมพระคาถานี้เสีย 7 คาบ จะทำให้ศัตรูหมู่ภูตผีปีศาจสะดุ้งกลัว หนีหายหลบไป ก่อนสวดให้ว่านโม 3 จบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติ ปารามิตาติงสา อิติ สัพพัญญุมาคตา อิติ โพธิมนุปปัตโต อิติปิโส จะเตนะโม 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 ขอให้ทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง และสวดพระคาถาบารมี 30 ทัศ ขอให้ทุกท่านได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่ความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง